สวัสดีค่ะ สาวจันพันล้านนะ หรือสาวจันนะคะ วันนี้อยู่ที่อเมริกานะคะ เดี๋ยวก่อนเห็นตาก่อน อืม ให้เห็นนะ เห็นตาสาวจันก่อน สาวจันจะมาคุยเรื่อง เอ่อ เรื่องการที่สาวจันโดนหลอกหรือเปล่า ทำแบรนด์ครูสิตาเนาะ อืม สาวจันจะบอกเลยนะว่า คนที่คิดว่าตัวเองโดนหลอกนั้นก็คือว่า ก็คือว่า ไม่ยอมศึกษาจริงๆ ไม่ยอมปลดล็อกของตัวเองจริงๆ ก็เลยคิดว่าเขาหลอกนะคะ แบรนด์ครูสิตาเปิดมาสี่ปีแล้ว ไม่มีการโดนหลอก ไม่มีการโดนหลอก มีแต่โมเมกันเอง มีแต่โมเมกันเอง หนึ่ง คุณเปิด คน คุณเปิดใน เอ่อ price ราคาที่ แปดหมื่นห้าพัน หรือในราคาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ คือคุณเปิดเข้าไปแล้วคุณอยากได้เงิน อยากได้เงิน ตอนแรกๆก็คิดว่าคุณขายได้นะคะ ทีนี้คุณไม่ศึกษาต่อเนื่อง คุณก็ ก็ขายไม่ได้ แล้วก็โทษคนนู้น โทษคนนี้ โทษบริษัท นิสัยของตัวเองที่บวกไม่ขาด ก็คือว่าชอบโทษคนอื่นนะคะ เอ่อ ชอบโทษคนอื่น แล้วทีนี้ทำให้คนอื่นเสียหายไปด้วยในการที่เขากำลังค้าขายอยู่ เขากำลังทำการขายอยู่นะคะ เสียหายถึง ถึงบริษัททิเชอร์สิตาด้วย เสียหายถึงสาวจันพันล้านด้วย อืม ในการที่เราต้องทำมาหากินนะคะ นี้สาวจันอยู่ที่อเมริกา สาวจันก็ให้ดูบริเวณที่สาวจันมาบ้านเพื่อนนะ ว่าตรงนี้ที่เขาซื้อที่เขาก็เอามาโบโฮมมา มาลงไว้นะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวให้ดู ใครมีเงินก็มาลงไว้ เพื่อนสาวจันมาซื้อที่ไว้ที่นี่นะคะ ราคาก็ห้าหมื่นหกหมื่นกว่าเหรียญนะ ก็สามหมื่นเหรียญก็หนึ่งล้านนะ ก็หกหมื่นก็สองล้านเนาะ เนี่ย เนี่ย เขาจะซื้อมาโบโฮมเก่าๆมาไว้ เดี๋ยวเขาก็จะทาสีใหม่นะ เดี๋ยวเขาก็ทาสีใหม่ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ อ่า เป็นฟู้ดทรัค หรือว่าเป็น เป็นมาโบโฮมเหมือนกัน แล้วแต่เขาจะทำอะไรนะคะ ส่วน อือฮึ ส่วนตรงนี้ก็เป็น น่าจะเป็นส้วมซึมเนาะ เออ น่าจะเป็นส้วมซึม เออ สาวจันจะไม่เดินไปข้างหน้านะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเปิดเพลงอยู่เนาะ สาวจันจะอยู่ตรงนี้ เออ เดี๋ยวอีกคลิปนึง คลิปหน้าสาวจันจะมาบอก มาเล่าบอกว่า จะเป็นคลิปอะไรเนาะ เออ เนี่ย ข้างในก็ก็ยังรกอยู่นะ ยังรกอยู่นะ เออ ยังรกอยู่ข้างใน ยังรกอยู่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพียงแต่ว่าเข้ามาจองที่เฉยๆนะ อืม เข้ามาจองที่เฉยๆ เนี่ยบริเวณกว้างมากเลย ตอนนี้ก็หนาวมากเลย อืม หนาว หนาวมากๆ ดู <laughs> หนาวมาก อืม สาวจันก็มากับเพื่อน ก็จะติด อ่า satellite ด้วยนะ ในการเปิดทีวีเนาะ เออ ทีนี้ ก็เป็นอะไรที่ว่าเขาโกง ตัวเองบวกไม่ขาดนะคะ ตัวเองบวกไม่ขาด ให้ศึกษามหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วัน ให้ศึกษามหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันก่อน แล้วก็บวกให้ขาด แล้วก็รักตัวเองให้เป็น ขอบคุณตัวเอง ขอโทษตัวเอง ศรัทธา ศรัทธาบริษัท ศรัทธาหุ้นส่วน ศรัทธาแม่ทีม เห็นไหม ถ้าเกิดว่าคุณศรัทธาแม่ทีม ศรัทธาหุ้นส่วน ศรัทธาตัวเอง ศรัทธาเพื่อนฝูง ศรัทธาลูกค้า จะไม่มีการต่อว่าใคร จะไม่มีการชี้ออกไปข้างนอกว่าเป็นเพ่อมึง อืม ถึงชวนฉันมานู่นนี่มา อืม เป็นเพ่อคุณที่ชวนฉันมาให้มาเปิด แปดหมื่นห้าพัน หรือเปิด สามพัน หรือว่าเปิดราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ไม่มีใครเอาปืนมาจ่อหัวคุณให้เปิด ทำให้ทุกคนเขาเดือดร้อนและเสียหายไปทั่ว ทั่วโลกออนไลน์ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่กระทบกระเทือนกับคนที่เขาทำมาหากินอย่างสุจริตจริงๆ อันเนี้ยเพื่อนๆ ถ้าใครอยากจะทำงานออนไลน์หรือขายอะไรก็แล้วแต่แบรนด์ใครก็แล้วแต่ ให้นึกถึง ให้นึกถึงในอนาคตต่อไปว่า เราต้องบวกให้ขาด ตัดสินใจแล้วเดินต่อไป หรือตัดสินใจแล้วถ้าคุณทำไม่ได้ คุณก็หยุดไป คุณไม่ต้องไปกล่าวหาคนอื่น โทษคนอื่น เออ ว่าบริษัทหลอกลวงอย่างงู้นอย่างนี้ อืม สาวจันก็ศูนย์เด้ <laughs> ศูนย์เป็นอยู่นะ <laughs> สาวจันก็ศูนย์เป็นอยู่นะ มันเป็นอะไรที่แบบยิ่งโลกสื่อทุกวันนี้ใครๆก็อยากได้การกดไลค์ อืม ใครๆก็อยากได้ได้ไลค์ ใครๆก็อยากได้ยอดวิวของตัวเอง ถูกไหม อืม ซึ่งมี มีผลกระทบ เอ่อ กับบริษัทเยอะมากมายนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีทนายความ อ่า ควบคุมคนที่เป็นหุ้นส่วน ก็คือสาวจันเป็นหุ้นส่วนของ ของบริษัท อ่า teacher สิตาเนาะก็จะควบคุมกันหมดนะคะ ก็คือเราไม่ต้องกลัวแล้วตอนเนี้ย อืม ตอนนี้มันก็เงียบไปแล้วแหละ แต่ว่าก็มีคนถามอยู่ว่าโง่หรือเปล่าที่ทำแบรนด์กับครูสิตาโง่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ไม่โง่ค่ะ คนทำมาหากินมันไม่มีใครเขาโง่หรอกค่ะ นอกจากว่าคนที่โทษคนอื่นนั่นแหละ ที่โง่ อืม ไม่โทษตัวเอง โทษแต่คนอื่น นั่นแหละ ในคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันเขาให้เราขอบคุณตัวเอง ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณบริษัท ขอบคุณศรัทธา ขอบคุณที่ทุกสิ่งทุกอย่างมาเกื้อกูล ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกื้อกูลกันหมด เราจะมาเอาเห็นแก่ตัวจะโทษคนอื่นว่าบริษัทนี้ อ่า หลอกลวง เขาดึงเงินจากกระเป๋าคุณเหรอ เขาไหว้ไม่รู้กี่ครั้งแล้วคุณอย่ามาทำ ถ้าคุณบวกไม่ขาด เห็นไหม คนที่ไม่เชื่อฟัง ในมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วัน หรือไม่ไตร่ตรองดีๆ ผลก็ออกมา เอาเป็นว่าใครกิน ใครกินใครอิ่ม ใครทำใครได้ ใครไม่ทำก็ไม่ได้ ใครทำใครทำไม่ดีก็ได้สิ่งไม่ดีไป จบเนาะ พูดถึงอ่ะ เออ เดี๋ยวเราก็มาดู <laughs> มาโมโฮมต่อ พูดแล้วก็มันปากแหม <laughs> นะ เห็นไหม ทาง เขาก็ยังเปิดไฟอยู่แถวนู่น เปิดไฟเปิดเพลงอยู่นะ เออ เนี่ย บริเวณนี้ดีมากเลย สุดยอดเลย นี่ เพราะว่าลิขสิทธิ์เพลงเขาก็มีเนาะ ก็ไม่ให้เข้า YouTube เนาะ ไม่เหมือนกับ เอ่อ ไม่เหมือนกับ Facebook ที่เราอ่ะจัดการอะไรได้ เนี่ย การจ้างรถไถมา มา มาถมมาอะไรเนี่ยก็ใช้เงินทุกอย่างเนาะ ที่เนี่ย เมืองอเมริกามัน มันแพงมากเลยนะ แพงจริงๆเลย อืม อยากได้สักหลังเนาะ ไปไว้ที่บ้านเนาะ อืม โอเคนะคะ ก็ให้เข้าใจตามนี้เนาะ ถ้าใครดูคลิปนี้เนาะ ก็ให้เข้าใจว่าคนที่โทษคนอื่นน่ะ ก็คือคนไม่ศรัทธาในตัวเอง เห็นไหม มันเหมือนกับประณามตัวเองไปด้วย เห็นไหมคะ บริษัทเขายืนหยัดมาสี่ปีแล้ว เขาจะไม่รู้เชียวเหรอ ว่าการหลอกคนอื่นนั้นมันผิดกฎยังไง ไม่มีใครหลอกหรอกค่ะ ตัวเองหลอกตัวเอง ตัวเองไม่ศรัทธาตัวเอง ตัวเองไม่ศรัทธาคนอื่น ตัวเองนิสัยอย่างนั้น มันก็ทำความเดือดร้อนคนไปทั่ว แต่แล้วมันก็เงียบไปนะ พูดถึงถ้าเราไม่สนใจ แต่ว่าอยากจะทำคลิปมันไหม อืม อยากจะทำคลิปออก YouTube ของตัวเองนี่ไหม เพราะว่ายังมี inbox จาก Facebook มาอยู่ ว่าอะไรนะงมงายอะไรอย่างเงี้ยมันงมงายที่ไหนได้เงินมาก็ซื้อกับข้าวเลี้ยงเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงสามีเลี้ยงลูกแหมเอาให้ลูกเอาตังค์ให้ลูกไปโรงเรียนแหมเฮ้ยคนเรานี่อืม มันเป็นซะอย่างนั้นแหละคนเราตั้งใจทำมาหากินบอกว่าหลอกลวงเออ แม่ทีมอย่างงู้นแม่ทีมอย่างนี้คนอื่นเขาทำกันได้ก็มีตัวเองนั่นแหละทำไม่ได้โทษผู้โทษพีอยู่ อืมให้เข้าใจซึ่งกันและกันเนาะ แต่จันก็ศูนย์เด้แม่ งมงายมึงอะงมงายอย่างงู้นอย่างนี้ เอาเวลาไปนั่งสมาธิกล่อมประสาทตัวเองดีกว่าไหมกล่อมจิตตัวเองดีกว่าไหม มันจะได้ไม่ต้อง ฟุ้งซ่าน เออ ก็ประกาศตามนี้ไปใครใครทำใครได้ใครกินใครอิ่มแหละเนาะ สาวจันก็ เจอคลิปหน้าเนาะ นะคะ โอเค บายบาย